หนึ่งนาทีกับสาระดีๆเรื่องของ MotoGP จากผม วันนี้มีข่าวใหญ่ของ Fabio Quartararo มาเล่าให้ฟังนะครับ เจ้าแฟบนั้นเปลี่ยนหมวกกันเรียบร้อยนะครับ เพิ่งเซ็นสัญญากับ HJC แบรนด์หมวกกันน็อกชื่อดังระดับโลกซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะฮะ หลังจาก สี่ ปีที่ผ่านมาครับ ตั้งแต่แฟบขึ้นมาในพรีเมียร์คลาสปี สองพันสิบเก้า นั้นเจ้าตัวก็ใช้หมวกยี่ห้อ Scorpion นะครับในรุ่นของ อาร์ วัน Air มาโดยตลอด แล้วก็ประสบความสำเร็จร่วมกันมากมายนะฮะ โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นสามารถเป็นแชมป์โลกคนแรกของฝรั่งเศสได้นะฮะนักแข่งวัย ยี่สิบสาม ปีประกาศในช่องทางโซเชียลของตัวเองนะครับว่าจะร่วมมือกับ HJC นะครับในการทำหมวกกันน็อกให้เขาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะมาถึงนี้ในรุ่น Alpha วัน นะครับเรื่องของรายละเอียดนั้นแฟจะไปเปิดตัวหมวกรุ่นนี้ในงาน test รถนะครับที่เซปังเซเกตมาเลเซียในช่วงประมาณวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับแล้วในช่วงปลายเดือนมีนาคมก็จะมีการจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับราคาก็ไม่แน่ใจแต่คาดว่าน่าจะประมาณ สามหมื่นสองพัน ขึ้นไปแน่นอนนะครับเมื่ออ้างอิงจาก HJC รุ่นอื่นๆเนาะ